สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ พี่แป้งอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันนะคะ วันนี้นะพี่แป้งจะมาเล่นด่านที่เขาบอกว่า 99% ไม่ผ่านแทบจะเป็นด่านแบบเป็นด่านยอดฮิตของยูทูบเบอร์ Roblox หลายๆท่านเลยก็ว่าได้ ที่เขาบอกว่าเล่นแล้วหัวร้อนสุดๆเล่นแล้วหัวร้อนจัดพี่แป้งก็อยากมาท้าทายเหมือนกันว่า เอ๊ะ มันยากยังไง มันหัวร้อนยังไง ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้ โดยที่ด่านเนี้ยนะคะ เขาจะจำลองขึ้นมาจากซีรีส์เรื่อง Squid Game นั่นเองที่เหมือนสะพานกระจก สะพานแก้วอะไรอย่างเงี้ยที่ให้คน 200 คนอย่างเงี้ยมาสุ่มกันว่า เอ๊ะ จะโดดไปฝั่งไหนซ้ายหรือขวาดี เรามาดูกันว่าพี่จะหัวร้อนไฟไหม้เลยหรือเปล่า ก็ต้องรอดูรอติดตามมาเลยนะคะหูถ้าเราไปแบบชนะได้เราก็ต้องได้เงินรางวัลอันยิ่งใหญ่แน่ๆ พี่แป้งจะเอาเงินตรงนี้มาให้ได้ แต่จริงๆก็คือตามเพื่อน ก็ตามเพื่อนไปแหละ เพราะว่าไปด้วยตัวเองน่าจะหัวร้อนมากๆ เพราะดูจากทางมันน่าจะเป็นทางที่ยาวมากจริงๆ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าพี่ จะหัวร้อนไหม ไปเลย เย้ หู มีชุดให้พร้อมเลย แต่ว่าชุดนี้เราต้องจ่าย Robux เพื่อสุ่ม
เอก
ว่า ใช่ Robux หรอ อาจจะไม่ใช่ Robux ปะหายาก โอ้โห มีร้านค้าด้วย แต่ด่านนี้เป็นด่านคนไทยทำนะคะ ต้องชื่นชมเลยจริงๆว่าทำได้ดีมาก เหมือนแบบเหมือนจริงแล้วคนก็เล่นเยอะจริงๆโหต้องสนับสนุนนะคะ ด่านที่คนไทยทำ เราจะเริ่มเลยดีไหม เขาโดดขวา เดี๋ยวต้องไปขวา โดดขวาไปขวา
โอ้
อ้อม
สภาพละ
เดี๋ยว แล้วไปซ้ายได้ไงวะ มาเร็ว มา ไม่ ฮึบ
อ่าเอ้ย
เออแล้วลืมแล้ว
ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ตามเพื่อนค่ะเราจะตามเพื่อนไป
อ่ะ
เราจะตามเพื่อนไป อ๋อ ตรงกลางมันก็ล่วงเหรอเราตามเพื่อนไป
เล่นเยอะได้ไงวะ
เราตามเพื่อนไปค่ะ ไปไปไป ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ไม่มีใครกล้าไปแล้ว
ขวา ไม่เป็นไร เรารอ เรารอ เรารอได้ มีคนลงไปแล้ว
เจ้าผม
ไปจ้าไปไปไป
เพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อน
ไป ตามเพื่อนอย่างเดียวค่ะ
แล้วนะ
เดี๋ยวผมไปให้
ไหนเนี่ย เอกเราเสียสละไปแล้วเรียบร้อย
ไป ไป
ไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันแล้ววะ
เร็ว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  ฮึบ ฮึบ ไปเร็ว อู้นั่นเพื่อนไปขวา
เนี่ย
เราไปซ้าย เพื่อนไปซ้าย เราไปขวา
มึงดูกลุ่มตรงกูดิ
อุ้ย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 
ไม่มีใครกระดิกเลย
ดูสิ ไม่มีใครกล้าลองเสี่ยงชีวิตเลยเหรอ
ผมอยู่กับพี่แป้งชม
โอ้โห อย่ามาอยู่กับฉันเลยดีกว่า
เนี่ย
เฮ้ย เขาเสียสละแล้วนุ่นเราไป
เออ
เรียบร้อย
ขวา เราไปขวา
เรียบร้อย
วันนี้เราจะไม่เป็นฝ่ายที่ทดลอง เราจะเป็นฝ่ายตามที่ดี
เฮ้ยกลุ่มหลังอะเร็วๆดี
มีคนลองเสียชีวิตอ๋อ
ใหญ่มาแล้วโว้ยเร็ว
เราไปซ้ายเลยค่ะ เอาเมื่อกี้เพื่อนไปทางไหน เพื่อนไปทางไหน
ใหญ่มาแล้วมาแล้วกลุ่มใหญ่มาแล้วเย้นำเลยเอาไปดิ
อุ๊บอุ๊บ ฮึบฮึบ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ไปไปไปเราตามเพื่อน เราตามเพื่อนนี่นี่นี่
รออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าไปคนเดียวหัวหายไปกับทุกคนตายหมด
น้ำ <laughs> เฮ้ย
เดี๋ยวเอาไปได้ดิ ไปได้ ไปได้ ไปได้มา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 
ไปดิรออะไรอ่ะเอาบาสเปิดดิ
ไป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 
บาสเปิดดิ
อะไรคือฆาตกรรม อ๋อ ซื้อแล้วสังหารได้
ว้า
ไม่ไป
โยนพวกเขาลงกระจก เฮ้ย น่าสนใจ
อะไรอ่ะรอกลุ่ม
น่าสนใจแต่อย่าเลย ไป โอ้ยกลุ่มเราใหญ่อยู่นะ โหดูดีๆเขากระโดดกันมาแล้วทุกคน ไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน
เฮ้ยมีคนนำแล้ว
นี้นำคนนี้นำ
หยุดแม่แม่งใจแข็ง
ไปเราไม่ ใจแข็งจัด
นี่นี่นี่
อุ้ยเพื่อนกระโดดแล้วเพื่อนกระโดดแล้วโอ้โหใจมันเด็ดว่ะใจมันเด็ดใจมันเด็ด
เฮ้ย ไปว่ะ หลังเออ
อ้าวอ้าวอ้าว
เรียบร้อยอ้าวเรียบร้อยยาวดิอย่างเงี้ย
เสร็จฉัน เร็วยาว
<laughs>
แล้ว
ไปถึงแล้ว
น่ามีคนยอมเสี่ยงชีวิตเขาบอกว่าถ้าเราไม่เสียสละชัยชนะเราไม่เกิดรู้ยังเขายอมเสียสละให้เราไปต่อได้เราก็ต้องไปตามเขาสิใครจะนำใครจะนำไป
ไปดิรออะไรอ่ะ หลังมันมาช้ายังวะ ไป
ไอพวกนี้มันไม่มีใครดำเลยนะพี่
โอ้โหอะไร
นี่ไง
อ่า
โอ้ยหก
อุ้ยมีคนจะเข้าเส้นชัยแล้วเร็วทุกคนมีคนจะเข้าเส้นชัยแล้วนะโอ้โห
อยู่นู่นเลยว่ะ
เฮ้ยเอานั่นเขานำปั๊บเราตามแต่ตามคีนละทางนั่นเองีไม่ตามลงไปด้วยนี่ถ้าตกลงไปนี่หัวร้อนยาวๆเลยนะเราบอกแล้วว่าเราจะเป็นผู้ตามที่ดี
อ้าวมีคนร บมีคนร บ
เลย
โหข้างหลังอีกยาวไกลกว่าจะมาถึงบอกเลยว่าด่านนี้พี่แป้งจะไม่หัวร้อนเหมือนคนอื่นเพราะว่าพี่แป้งไม่โดดนั่นเอง
โอ้กลุ่มข้างหน้าเยอะอะกลุ่มข้างหน้าก็ไม่
เราจะมาดูว่าใครจะไปยอมเป็นผู้เสียสละให้เรานะคะ2 คนหัวหาย 5 คนตายหมด
เองอยู่ไหน ไอ้กลุ่มหลังเริ่มมาแล้วเว้ยเริ่มมีคนเปิดแล้วเว้ยหลังกลุ่มมาเลยเลย
อย่างที่แป้งบอก มาเร็ว เฮ้ยมีคนเข้ามาชัยไปแล้วกำลังจะ refresh กระเบื้องไม่นะเฮ้ยดูข้างหลังมันมาแล้วมันมาแล้ว
กลุ่มหน้าเข้าไปแล้ว
เฮ้ยมาแล้วไม่มาแล้วโอ้โห
อ้าว
รอนานจัดมีงี้ก็ไม่บอก
ทำไมเรารอดอ่ะ อ้าว
กูนำให้
มีคนหัวเราะแล้วค่ะฉันเป็นคนรอดได้ไงอ่ะมาเร็วเรารออยู่เรารออยู่
นำดิ ไอเอกโอ้โหพากูล่วงไปด้วยโอ้
เธอคิดว่าเราจะชนะไหม
ชนะสิทำไมจะไม่ชนะ
และเธอคิดว่าเธอจะยอมเสียสละไหม
ไม่แน่นอน
ไม่ งั้นเดี๋ยวเราจะลองเสียสละให้เธอเอง
โอ้โหเธอเป็นคนดีมากเราขอบคุณมากๆเลย
ไปเร็ว
โอ้โหเขาไปจริงว่ะ เขายอมเสียสละให้เราจริงอ่ะทุกคน ซึ้งมากเดี๋ยวเราขอโทษนะเธอ รอคนข้างหลังมารอคนข้างหลังมาเขาใกล้แล้วเขาใกล้มาถึงเราแล้วโอ้อยู่คนเดียวเงาเงา
เอาแล้วทำไม พี่แป้งไปไกลยังอ่ะ
อยู่กับความเดียวดายแม้ใครจะมองว่าทุกข์แต่ฉันก็สุขใจ เราเหงามากเลยทุกคนรีบมาได้ไหม ถ้าอยากให้พี่แป้งนะคะเล่นด่านไหนนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะ อุ้ยเพื่อนเราใกล้มาแล้ว
พี่โอ้ยแป้งชมขาตายหรือเปล่า
เอาเร็ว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 เราจำได้เราจำได้จำได้จริงปะวะนานแล้วนะ
เอกไปดิ
หลอกอะไรกูเพิ่งกำลังวิ่งไปเลยกูยังไม่ไปถึงไหนเลย
โหเอกมาโคตรไวอะมันจำได้ไงวะ ขวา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  มาแล้วเอกมาเร็ว
อ่าพาปาร์ตี้มา
ในที่สุดเราก็มาได้สักที
<laughs> ใครวะน่ะ
ใครเขา
ไปผมเอง
เอาอีกแล้วเอกไปอีกแล้วโอ้โห
เรียบร้อย
มาถึงปั๊บ
อยู่ผ่านแล้วกูก็ต้องไปเล่นใหม่
ไปอีกแล้ว เรารอคนนำอยู่นะ
มันจะไม่ให้เร็วได้ไงพี่มันมีคนวิ่งเป็นระยะทางเลย
เฮ้ยแต่เอกมันจำได้ไง
นั่นแหละดิผมงงละมันก็แบบมันมีคนวิ่งตลอดอะ ไม่ขาดอะ
เออมันมีคนวิ่งมาตลอด
ลงมาแป๊บเดียว
โดดไปเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนไปรับ
ตามนำดิ
มีคนไปรับ
ตรงเอกตรง
ดูนี่เขาไปรับ
กูว่าซ้าย
หรือว่าเราจะรอเพื่อนกลุ่มหลังก่อน
บอกแล้วตรง
เพราะว่าแผ่นสุดท้ายหน้าถึงเส้นชัยก็ไม่มีใครกล้าโดด
เหี้ย
มาเร็ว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 
เออ เออขวาหมดเลยขวาหมดเลย
เออมา เออยาวๆโอ้โหพาเพื่อนมาด้วย
เออขวามา เอ้ยซ้ายมาแล้วขวาเออ
เอาเสร็จ
นี่ไง
ซ้ายอีก
เลยเสร็จดิอย่างเงี้ย
ไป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 
ตรงอีกตรงตรง
เฮ้ยเพื่อนเยอะใจเย็น
เดี๋ยวใครเอาผู้เฒ่าเต่ามาได้ดูเห็นผู้เฒ่าเต่าข้างหลังป้า
เดินหลายรอบเหนื่อยมากเลยนะ
<laughs>
ดูดิ
เฮ้ยเอกเอ้า
ผมโดดกลางเนี่ย
โอ้โหไหนๆก็จะตกอยู่แล้วไม่เหยียบให้หน่อยวะ
หูเอก เดี๋ยวทุกคนดูผู้เฒ่าเต่าดูหน้าดิ ดูดิหน้ามินเนี่ยนมีหนวดแบบศาสตราจารย์ดัมเบิ
เออ
คุณเท่าเต่าไว้ตาวินเนียน
ลดอร์
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไป
ไม่มีคนใจร้อน
ไปดิ
เอ้ยบา เหลี่ยมมาเหลี่ยมจัดอะ
<laughs> เฮ้ยผู้เฒ่าเต่าไปรับที่หลังมาว่ะ
เอ อมาเลย
มาบานเลยคราวเนี้ย
เอ้าใครลื่น
เอ้า คนเลยมีคนเลย
เขาลื่นหรือเปล่าผู้เฒ่าเต่ามีสองคน แล้วเขามาเป็นดูโอเลยนะเขารอเพื่อนเขาอ๋อ
นิ่งๆไว้พี่
เราจะนิ่งๆไว้เราจะไม่ยอมเสียสละเด็ดขาด สละนี้ไม่ได้หัวร้อนเราทางเราเหลืออีกนิดเดียวไงเราจะไปเริ่มใหม่ไม่ได้ไงดูหลอดดิทุกคนข้างหลังเขาเยอะมากเลยนะที่ตามเรามา
จะลองใจวะมันจะขวาวะ
เฮ้ยซ้ายไป
เฮ้ย
มาเฮ้ยขวา
เรียบร้อย
มาเลยอีก10แผ่น 10แผ่นสุดท้า
10 แผ่น อีก10 แผ่น
ย 10แผ่นสุดท้ายร้ายที่สุดนั่นเอง หูดูข้างหลังมาเป็นขโยง นี่ไงนำทีมโดยเอกว่ะเออมาดีว่ะเฮ้ย
เออมาว่ะมาว่ะเอกมา มันจะมีขวาซ้ายรัวๆอยู่อ่ะ
มันจำทางได้ไงวะทุกคนดูดิ
นั่นปะวะ เอกเกินเอกเกินไป
มันจำได้ไงวะ
เอก
โคตร
ทำไง
เอกเกิน
เทพ
ต่อวะพี่
ไป
ไปต่อ
อ้าวชิบหายแล้ว
ขวาเอ้ยขวาขวาเอ้ยใช่ปะวะ
พี่หันทางตรงกล่องนะไม่ใช่หันมาทางนี้นะ
เออ
อุ้ยส่งคนไปรับหน่อยเออ
แป๊บนึงนะนะ ถ้างั้นเออเออแล้วก็
มันต้องมาอย่างนี้
เออ
แล้วโอ้
ซ้ายเออแล้วขวาเออ
โหคนอย่างเยอะ
มาเพื่อนมาเพียบเลยวะแล้วมันก็รอมึงเปิดอะ
ไม่มีใครไป
แล้วก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
คนไทยบอกให้ใจเย็น
อ้าว
ไอ้บาสไปอีกแล้วเหรอโอ้โห
เรียบร้อยขอบคุณหนึ่งชีวิตเออ
ใจเย็น
โอ้บ้าเพื่อนเอ้ยกูกลับไปรับเนี่ย
ต้องไปรับจริงเหรอเอก
ตับดีเราแล้วเพื่อน
ได้
โอ้เอกเปิด
นี่ไง
เอกจำได้เหรอ
จะถึงพร้อมกันไหมเนี่ยวันเนี้ย
งั้น ผมเดินกี่รอบแล้วพี่
เอกมันเดินจนมันจำได้แล้วอ่ะ
ก็จัดไปดิ
เพื่อนเปิดเราตาม
เอกรอเลย อยู่นะพักพวกหมดแล้วหนึ่งแผ่น
ซ้ายขวาซ้าย
ไป
ซ้ายขวาซ้าย
เอาไงเอาไงหุยมันมาแล้วเจ้าเต่าอยู่ข้างหลังหุยเอกมาแล้วเอกมาแล้วทุกคนมาเร็ว
ไปไหนเอกซ้ายขวาซ้ายแล้วอะไรนะ
มาเร็วมาเร็วเอก ไม่ต้องนำมานะคราวเดียวขอร้อง
ลืมว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องกลับไปอีกรอบ
พอก่อน เอกเปิดอีกแล้วตากลับไปรับอีก
นี่ไง เปิดให้แผ่นหนึ่งไปละ
โอ้โหแล้วมันก็ไม่มีใครเปิดจริงๆทุกคน
ถ้าเป็นซ้ายอ่ะมันจะอยู่ขวาพี่
ฮะ
แต่ถ้าเป็นขวามันก็อยู่ขวา อันต่อไปอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเขานำแล้ว
ไปเอก เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่
มัน
นี่นะครับ
ซ้ายแล้วก็โดดไปขวา
นำ
โชว์
มาไป
แล้วก็ซ้าย
โชว์
เร็ว
โดดโชว์
เฮ้ย
โดด
แล้ว
อุ้ย
โชว์
ก็ซ้าย
ของจริงจัดไปเร็วเย้
นำ
ผ่านแล้วเหรอ
เราได้แจ็คพอต
ตี้
เย้
แต่เขาผ่านแล้วเราก็ซวยเราดิเอ้า
เราได้แจ็คพอต
เอาเราก็
โอ้
2,085 เย้
ไม่ เฮ้ยไม่ได้ดีนี่หว่าซ้าย
บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่คุณจะไม่หัวร้อนถ้าคุณไม่ใจร้อนคุณต้องใจเย็นเท่านั้นไม่ใจร้อนหัวไม่ร้อนถ้าน้องๆนะคะชอบที่แป้งเล่นคลิปแบบนี้นะคะหรือด่านแบบนี้นะคะหรืออยากให้เล่นด่านไหนนะสามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้เลยนะแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้พี่แป้งเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะให้พี่แป้งมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะหลายๆ EP นะคะใกล้ถึงแสนแล้วนะคะฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเวลาพี่แป้งลงคลิปนะจะได้รู้พี่แป้งแบบมาลงคลิปแล้วมาดูกันนะคะอย่าลืมนะคะน้องๆพี่แป้งลงคลิปจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะอย่าลืมมาติดตามดูคลิปใหม่ๆของพี่แป้งได้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย